คนแรกเลยมันพิมพ์มาถามว่า พี่คิดถึงผมไหม คิดถึงทุกคนมากกว่าทุกคนคิดถึงผมอ่ะ อ่า เอาไม้แม่งติดผิดจังหวะมากเลย
ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพราวพราวประกายสวยงาม
ขอทีขอทีนักร้อง จัดมาอยู่ ลาอะไรนะ คิดถึงทุกคนเหมือนกันครับ มินิคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ต ตกน้ำอ่ะน้ำเข้าจมูกหมดเลย
ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม แต่บนสวรรค์เปิดทางให้คนทั้งนั้นอย่างฉัน ได้ฟังโอกาสนี้ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้นอยากให้เชื่อใจ พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ เมื่อเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดนะแค่เพียงว่า และฉันก็ขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอเพียงฉันก็อาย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 เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ ในใจที่มีกับเธอเลยสักครั้งเพราะว่าฉันเคยเลยกลัวที่จะพูดไป ก็ verse นี้ผ่านไป
แม่งเฮ้ยนักร้องอะไรวะเนี่ย
พร้อม
จะไปอ่านคอมเมนต์พอหมอค้างดำปากขี้เลยนะผม
อยากให้เชื่อใจ พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอ คิดอย่างไรก็ได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ เมื่อเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดไปแค่เพียงว่า และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอ
พี่หนวดน้อยนี่พี่หนวดน้อยดูพี่หนวดน้อย